กรุณาป้อนโปรแกรมเพื่อเริ่มทำงาน กรุณาป้อนโปรแกรมเพื่อเริ่มทำงาน
หนูกลับมาแล้วค่ะพ่อ
เออชีต้ากลับมาแล้วเหรอลูก กลับมาพอดีเลยอะวันนี้พ่อขอแนะนำให้ลูกรู้จักกับ หุ่นยนต์แม่ ที่จะมาทำหน้าที่แทนแม่ใหม่ของลูกไง
นี่หุ่นยนต์แม่เหรอ สวยจัง งั้น หุ่นยนต์แม่คะ เราไปเดินเล่นกันนะคะ นะ
เอ้า จะไปเลยเหรอลูก ไม่กินข้าวกินปลาก่อนเหรอ
ไม่ค่ะ หนูอยากโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าหุ่นยนต์แม่หนูสวยแค่ไหน
ตอนนี้เป็นเวลากินข้าว ลูกต้องเชื่อฟังพ่อ ลูกต้องกินข้าวก่อน
แต่เราไปเดินเล่นกันแค่แป๊บเดียวเอง
ไม่ได้ค่ะ ลูกต้องกินข้าวก่อน
<laughs> เยี่ยมไปเลยอ่ะ เห็นไหมชีต้า ว่าแม่ใหม่ของลูกเนี่ย ช่วยพ่อดูแลลูกด้วย ไปชีต้า ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไป เดี๋ยวเราค่อยกินข้าวกัน
ก็ได้ค่ะ
ทำกับข้าว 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 ทำกับข้าว
พ่อคะ หนูหิวข้าวแล้ว
เอ้า นี่มันก็6 โมงเย็นแล้วนะ ทำไมแม่เขาไม่ทำกับข้าวให้ลูกกินอีกอะ นี่คุณจะไปไหนอะกี้ วันนี้วันเกิดลูกนะ แล้วลูกอะก็หิวข้าวมากๆด้วย
คุณก็ทำให้ลูกกินสิ จะมาใช้ฉันคนเดียวได้ยังไง ถ้ารู้ว่ามีลูกแล้วมันลำบากขนาดเนี้ย ฉันไม่มีหรอก
นี่คุณพูดแบบนี้ต่อหน้าลูกได้ยังไงอะ อยู่บ้านสักวันไม่ได้หรือไงฮะ เดี๋ยวผมสั่งอาหารมา คุณไม่ต้องทำก็ได้
<laughs> ทีเงี้ยจะมาสั่งอาหาร งั้นคุณก็อยู่ฉลองกันไป2 คนแล้วกัน
แม่ แม่อย่าไปนะ แม่
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเราอ่ะสั่งอาหารกินกัน เอาไอติมแล้วก็เค้กด้วยดีไหม ไม่ต้องร้องไห้นะ ไปล้างหน้าล้างตาดีกว่าไป ดีนะ ที่เราโหลดแอปติดตามตัวไว้ในมือถือกี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมก็รู้หมด
เฮ้ย โอ้ยคุณจะตามฉันมาทำไมเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่าฉันทำธุระเสร็จแล้วฉันจะกลับเอง
ธุระบนเตียงของคนในห้องน่ะเหรอ ถอยไปผมจะมาซับหน้ามัน
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้ยถ้าคุณเรื่องมากขนาดนี้งั้นเราสองคนเนี่ยก็เลิกกันไปเลย ฉันไม่แคร์คุณกับลูกหรอกนะไอ้พวกตัวถ่วงชีวิตเอ้ย
กี้ ว่าไงเพื่อน
เฮ้ย ก็ว่าอยู่ กดกิ่งตั้งนานทำไมไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้ฉันเลยเนี่ย นี่แกไปไหนมาฮะ
ฉัน ออกไปตามหากี้นะ เขามีคนอื่น ฉันเนี่ยเห็นมากับตาเลย
เฮ้ย ฉันว่าแบบนี้อ่ะแกมีเมียเป็นหุ่นยนต์ป้อนโปรแกรมได้อ่ะมันน่าจะดีกว่านี้นะ
นี่แกจะบ้าเหรอ พูดอะไรอะเพ้อเจ้อ
มี แกจะเอาไหมล่ะ หุ่นยนต์แม่ที่ทำกับข้าวก็ได้ เป็นเพื่อนเล่นให้ลูกแกก็ได้ ว่าไง เอาไหม
โห น่ากินจังเลยค่ะ
มีเค้กด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ หนูรักหุ่นยนต์แม่ที่สุดเลย
ชีต้า หนูยังคิดถึงแม่กี้อยู่ไหม
ไม่คิดถึงหรอกค่ะ ก็แม่กี้ไม่รักชีต้านี่ แต่ตอนนี้ชีต้ามีความสุขมากๆเลยค่ะพ่อ ที่มีพ่อและก็หุ่นยนต์แม่ หุ่นยนต์แม่คนนี้ มีเวลาให้หนูทำกับข้าวให้หนู และก็อยู่กับหนูตลอดเวลาเลยค่ะ หนูรักหุ่นยนต์แม่นะคะ หุ่นยนต์แม่ค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูก
บ๊ายบายค่ะพ่อ
จ้ะ
หุ่นยนต์งั้นเหรอ หุ่นยนต์จะมาแทนที่ฉันได้ยังไง
เข้าบ้านกันเถอะค่ะ หุ่นยนต์แม่
ชีต้า แม่มาแล้วลูก
แม่กี้กลับมาทำไมเหรอคะ
แม่ก็กลับมาหาชีต้าไงลูก
ไม่เป็นไรค่ะ แม่กี้ไม่ต้องกลับมาหาหนูแล้วก็ได้ หนูมีหุ่นยนต์แม่เป็นแม่ใหม่ของหนูแล้ว
อ๋อ แม่เข้าใจแล้วจ้ะ งั้นชีต้าไปเอาน้ำให้แม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ แม่กินน้ำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปจ้ะ
ก็ได้ค่ะ
ไอหุ่นยนต์กระป๋อง แกคิดจะแย่งผัวกับลูกฉันเหรอ ฝันไปเถอะ
โอ๊ย เจ็บ เจ็บค่ะ อย่าค่ะ โอ๊ย
แม่กี้อย่านะ อย่าทำหุ่นยนต์แม่ของหนูนะ
คุณทำร้ายเด็กไม่ได้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หยุดนะ นี่ถ้าผมไม่กลับมาเอาของเนี่ย ผมก็คงไม่เห็นความร้ายกาจของคุณซินากี้ ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ บ้านนี้ไม่ต้อนรับคุณ
ชีต้าไม่ต้องการแม่แบบแม่กี้
กี้ เราหย่ากันแล้วนะ ถ้าคุณมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ผมจะหาว่าคุณมาบุกรุก แล้วจะแจ้งตำรวจจับคุณ
อุ้ยคะแต่หนังเนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์นะคะ
งั้นก็ให้รู้ไว้ว่า หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย ดีกว่าคุณที่เป็นมนุษย์ซะอีก ออกไป ออกไปเลย
โอ๊ยปล่อยฉันนะโอ๊ยฉันไม่ไปไปโอ๊ย
พ่อคะ หุ่นยนต์แม่ทำไมถึงมีเลือดออกด้วยล่ะคะ เหมือนคนจริงๆเลย หุ่นยนต์แม่คะ คุณเป็นคนจริงๆใช่ไหม บอกหนูมาเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนจริงๆค่ะ
นี่บิว นี่แกจะแอบมองเขาไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยหึ ทำไมไม่บอกเขาไปตรงๆอะว่ารักเขาอะ
ฉันไม่อยากแย่งแฟนใครอะ
แต่ชีต้าก็ต้องการคนดูแลนะ งั้นเอางี้ เธอลองปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์แม่สิ เดี๋ยวฉันช่วย
ฉันต้องขอโทษคุณกับหนูชีต้าด้วยนะคะ ที่หลอกว่าเป็นหุ่นยนต์อะ คือฉัน แอบชอบคุณมานานแล้วอะ
เออ จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนฉันก็เลยให้ปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์เข้ามาดูแลคุณกับหนูชีต้า ฉันขอโทษนะคะ
<laughs> ถ้างั้นผมว่าคุณไม่ต้องแกล้งเป็นหุ่นยนต์แล้วล่ะครับ มาเป็นแม่จริงๆของชีต้าเลยดีไหม
เย้ หนูจะได้มีแม่เป็นคนจริงๆแล้ว เย้